สวัสดีครับ วันนี้จะมาดู การติดเครื่องครับ หลังจากที่ ได้ทำการประกอบไปแล้วนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็เป็นเดิมๆครับ ไล่เดิมๆให้หมดครับ เป็นคาบูร้อยยี่สิบห้าเดิมเหมือนกันครับ ท่อก็เดิมครับ ท่อถือว่าเท่มากครับ ท่อเดิมครับ ทั้งคันครับ เดี๋ยวมาลองติดเครื่องดูนะครับ หลังจากที่ผมประกอบไปแล้ว ว่ามันจะติดหรือเปล่าครับ อืมเอาครับ เดี๋ยวต้อง ติดแล้วครับ ต้อง สโลว์สักหน่อย เครื่องนิ่มมากครับ เสียงเครื่องนิ่มมาก แต่ท่อไม่นิ่มครับ ท่อดัง <laughs> นี่ก็เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าตัว ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ เป็นตัวคาบูธรรมดาครับ แค่สติกเกอร์ก็รู้ครับว่าลูกเดิมครับ อย่าถามมากครับ ถ้าถามมากจะโดนเจ้าของรถเตะปากนะครับ ก็เลยไม่ถามครับ อันนี้คือคลังรถนะครับ มีแต่รถพังทั้งนั้นครับ โอเคครับ ต้องขอจบคลิปอย่างนี้นะครับ มารีวิวหลังจากที่ ได้ทำการรื้อและประกอบไปนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้าครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ